สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราอยู่กันที่บ้านหาดสองแคว
อำเภอตอนค่ะ
จังหวัดอุตรดิตถ์
ตามมาดูกันเลยนะคะว่าวันนี้เราทำอะไรกันบ้าง ไปเลย
ชุมชนลาวเวียงตั้งอยู่ที่บ้านหาดสองแคว อำเภอตอน จังหวัดอุตรดิตถ์ โดยชาวลาวเวียงอพยพมาตั้งแต่รัชกาลที่ 3 ถูกกวาดต้อนมาไว้ตามหัวเมืองใหญ่ๆ และกระจายไปยังเมืองต่างๆ ลาวเวียงที่อพยพมาที่บ้านหาดสองแควมีอัตลักษณ์ในด้านภาษา การแต่งกาย รวมถึงอาหารที่มีเอกลักษณ์ คืออั่วบักเผ็ดและแกงโอเอะค่ะ และยังมีประเพณีการใส่บาตรจังหันจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสาธิตวิธีการทำอั่วบักเผ็ดกับ
แล้วก็แกงโอเอะกันค่ะ
ค่ะ ที่นี่เลย
นี่ค่ะ ไปกันเลย
และนี่นะคะคือวัตถุดิบที่ใช้ทำอวบบักเผ็ด ขั้นตอนต่อไปนำวัตถุดิบที่เตรียมไว้มาโขลกรวมกัน หลังจากนั้นนำมายัดไส้ใส่พริก นำไปทอดให้เหลืองกรอบ เสร็จแล้วจัดใส่จานกินได้เลย ต่อมานะคะมาทำแกงโอเอกัน เริ่มจากเตรียมวัตถุดิบที่ใช้ จากนั้นนำวัตถุดิบที่ใช้ทำเครื่องแกงมาโขลกรวมกัน
ไม่ทำอะไร ถ้าไม่ลงมือด้วยตัวเองจะไม่ค่อยรู้นะ
เสร็จแล้วเทส่วนผสมทุกอย่างลงในน้ำที่เดือด แล้วรอให้สุกตักเสิร์ฟกินได้เลย แกงโอเอนะคะ มีชื่อมาจากเวลาใส่วัตถุดิบ เอะอะก็เอานั่นมาใส่ เอานี่มาใส่ เลยกลายเป็นแกงโอเอะค่ะ
ไปกันเลย
การตักบาตรจังหันจะเริ่ม 6 โมงเช้าของทุกๆวัน โดยพระที่บิณฑบาตเราจะใส่เพียงข้าวเปล่า ส่วนกับข้าวจะมีนางหาบกับชายหาบ หาบจังหันไปไว้ที่วัดค่ะ
นี่ค่ะรีวิวมาฝากสดๆจากต้น
ดีดี
โฮมสเตย์ที่เราพักค่ะ
เดี๋ยว
นี่ค่ะ อืม อร่อย
สวัสดีค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะจะมารีวิวภาษาลาวเวียงค่ะ
สวัสดีค่ะ เรา
ค่ะคำแรกนะคะ
คำว่าคิดถึงค่ะ
คิดฮอด
คิดฮอด
คำว่าคิดนี่จะไม่คิดนะ
อืม
ค่ะ
คิด
คืดฮอด
คิดฮอด
คิดฮอดหลาย จะไม่ค่อยใช้คำว่าคิดนี่เป็นคำไทยละ
ค่ะคำ ค่ะ คำที่สองนะคะ ไปไหนมา
ไปกะดะหมา
ไปกระเดอะมา
ไปกระเดอะมา
ไปกะเดอกะเดอ
ไปกระเดอะไปกระเดอะมาค่ะ
กระเดอ ไปกระเดอะมา
ไปกะได
ไปกระได
ไปกระได
กะเดอกะเดอเนี่ยคำเดอเดออย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะ
ต่อไปเป็นคำว่า
คำที่สามนะคะคำว่า กินข้าวกับอะไร
กินข้าวกับไม่หยัง
กินข้าวกับ
กินข้าวกับไม่ยัง
เหมือนภาษา
มะหยังมะ
ไม่ยัง
ไม่หยัง
หยัง กินข้าวกับมะหยัง
กินข้าวกับไม่ อ๋อ คำที่สี่นะคะ ว่าอะไรนะ
อ๋อ เล่นเล่นใต้ถุนนะคะ
เล่นใต้ถุนบ้านไปอินกล่องกะลางปะ
อินกล่องกะลาง่ปะ
ไล เด็กไปเล่นใต้ถุนบ้านเนี่ยไปอินกล่องกะลางปะ
ไปอินกล่องกะลางไป
ไปอินกล่องกะลาง
ไปอินกล่องกะลาง
ถ้าบอกเด็กให้ไปเล่นใต้ถุนเขาก็จะพูดว่าไปอินกล่องกะลางปะอย่างนี้แบบนี้
ค่ะ
จ้ะ
แล้วก็สองคนนะคะ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
Welcome to ลับแล เข้ามาแล้วห้ามพูดโกหก
ข้าวพันผักนะคะ เป็นอาหารพื้นเมืองของชาวลับแล โดยข้าวพันผักมีส่วนประกอบคือ แป้งหมัก ผัก วุ้นเส้น และกระเทียมเจียวค่ะ ต่อมานะคะก็คือข้าวพันไม้หรือพันม้วน มักจะนิยมกินเป็นของทานเล่น โดยมีส่วนประกอบจากแป้งหมักผสมเกลือ น้ำตาล และงาดำ และสุดท้ายนี้นะคะ นอกจากจะมีข้าวพันผักที่ขึ้นชื่อของลับแลแล้ว ยังไม่พลาดที่จะมาลองชิมข้าวแคบ และเจนีของทอดลับแลที่เปิดขายมานานกว่า 30 ปีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ